พระอภิธรรมปิฎก อภิธรรมแปลว่าธรรมะยิ่งธรรมะวิเศษ ธรรมะเลอล้ำหรือหัวธรรมะ เหมือนพูดกันว่าหัวน้ำหอมหัวน้ำนมหัวกะทิเป็นต้น หมายถึงคำสอนที่เป็นข้อสำคัญเป็นหลักใหญ่เป็นเนื้อหาแท้ๆของพระพุทธศาสนา ปิฎกแปลว่าภาชนะที่บรรจุหรือเก็บรวบรวมเช่นตะกร้ากระบุงปุ้งกี คัมภีร์ตำราอภิธรรมปิฎกจึงแปลรวมกันว่า คัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนสำคัญที่เป็นเนื้อหาแท้ๆของพระพุทธศาสนา ท่านมักอธิบายโดยเทียบกับพระสูตรหรือสุตตันตปิฎกว่า พระสูตรเป็นคำสอนที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเหตุการณ์สถานที่ พระพุทธเจ้าแสดงโดยปรารภบุคคลและเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทรงชี้แจงแนะนำให้พอเหมาะพอดีกับพื้นเพอุปนิสัยสติปัญญาความพร้อมของผู้ฟังและให้โอกาสนั้น เนื้อหาของพระธรรมที่ทรงอธิบายก็มักเป็นเพียงความหมายแง่ใดแง่หนึ่งหรือบางส่วนบางด้านของข้อธรรมนั้นเท่าที่จะให้คนฟังเข้าใจ และได้รับผลสำหรับคราวนั้นๆหลักธรรมก็ปะปนอยู่กับเรื่องราวความเป็นไปเกี่ยวข้องในการเทศ เช่น มีตัวอย่างแทรกอยู่บ้างมีคำเปรียบเทียบเป็นอุปมาอุปไมยบ้างเป็นต้น ส่วนพระอภิธรรมนั้นแสดงแต่เนื้อธรรมะล้วนๆแท้ๆไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลเหตุการณ์สถานที่ใดๆทั้งสิ้น เมื่อยกหลักธรรมใดขึ้นมาอธิบายก็อธิบายโดยสิ้นเชิง คือแจกแจงให้ละเอียดทุกแง่ทุกมุม ครบถ้วนเต็มที่ตามหลักวิชาการให้จบไปเป็นเรื่องๆไม่คำนึงว่าใครจะอ่านใครจะฟัง รวมความว่าอภิธรรมปิฎกเป็นคัมภีร์รวบรวมและอธิบายหลักธรรมตามแนวหลักวิชาการหรือโดยวิธีนักวิชาการ พูดอย่างง่ายๆว่าพระสูตรว่าด้วยหลักธรรมที่นำมาให้คนใช้ อภิธรรมว่าด้วยธรรมะในตำราของนักวิชาการ อภิธรรมแบ่งออกเป็นเจ็ดคัมภีร์ คือสังคณีหรือธรรมสังคณี วิภังค์ ธาตุกถา ปุคละบัญญัติกถาวัตถุ ยมกะหรือยมก และปัฏฐาน คนโบราณกำหนดเป็นอักษรย่อให้จำง่าย เรียกว่าหัวใจอภิธรรม ได้แก่ สังวิทาปุกะยปะ และมักจะเรียกว่าพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เพื่อแยกไว้ต่างหากไม่ให้สับสนกับคัมภีร์อภิธรรมรุ่นหลัง เช่นอภิธรรมมัทธสังคหะเป็นต้น ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐของไทย สี่สิบห้า เล่ม อภิธรรมปิฎกพิมพ์เป็นหนังสือ สิบสอง เล่ม มีสาระสำคัญโดยย่อดังนี้ สังคณีหรือธรรมสังคณี แปลว่า ประมวลนับหรือตรวจนับข้อธรรมะ คือยกหลักธรรมะแม่บทขึ้นตั้งเป็นหัวข้อ ถามว่าหลักธรรมนี้ได้แก่อะไรบ้าง หรือประกอบด้วยข้อธรรมะย่อยอะไรบ้าง แล้วนับคือแสดงให้ดูว่าหลักธรรมนี้ในกรณีนี้นี้ได้แก่ธรรมะข้อนี้นี้ เช่น ตั้งหัวข้อว่า ธรรมะพวกไหนบ้างเป็นกุศล เราตอบชี้แจงว่า ในกรณีนี้ ในเวลาที่จิตเป็นอย่างนี้ มีธรรมะชื่อนี้ ชื่อนี้เป็นกุศล คัมภีร์สังคณีแบ่งออกเป็นตอนตอน ตอนต้นเสมือนบทนำของอภิธรรมทั้งหมด เรียกว่ามาติกา ต่อจากนั้นมีตอนที่เป็นตัวแทนของธรรมสังคณีอีกสี่ตอน มาติกาแปลว่าแม่บท หมายถึงหลักธรรมที่เป็นหัวข้อใหญ่ๆชุดหนึ่งชุดหนึ่ง ซึ่งสามารถนำเอาข้อธรรมะต่างๆทั้งหลายมาสรุปลงได้ทั้งหมด เช่น กุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรม เป็นมาติกาหนึ่ง โลกิยธรรม และโลกุตระธรรม เป็นมาติกาหนึ่ง เป็นต้น จะเห็นได้ว่าธรรมะทั้งหลายมีอยู่เท่าใดก็ตาม ย่อมสรุปลงในมาติกาแต่ละมาติกาได้ทั้งหมด มาติกาที่มีข้อใหญ่สามหัวข้อเรียกว่า ติกะมาติกา แปลว่า มาติกาชุดสาม เช่น อกุศลธรรม กุศลธรรม และอัพยากตธรรม เป็นติกะมาติกาหนึ่ง มาติกาอย่างนี้มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มาติกา มาติกาเหล่านี้ยังจัดแยกได้เป็นสองประเภท คือแม่บทแบบอภิธรรม เรียกว่า อภิธรรมมาติกา และแม่บทแบบพระสูตร เรียกว่า สุตตันตมาติกา ขอยกตัวอย่างมาติกาที่น่าสนใจให้ดูดังนี้ อภิธรรมมาติกาในวงเล็บหนึ่งร้อยสิบสองมาติกา หนึ่ง ติกะมาติกาในวงเล็บยี่สิบสอง กุศลธรรมอกุศลธรรม อัพยากตธรรม และอดีตธรรมอนาคตธรรมปัจจุบันธรรม เป็นต้น สอง ทุกกมาติกาในวงเล็บหนึ่งร้อย สังคตธรรมอสังคตธรรม รูปิธรรมอรูปิธรรม โลกิยธรรมโลกุตตรธรรม สาสวธรรมอนาสาสวธรรม อุปาทินธรรมอนุปาทินธรรมเป็นต้น สุตตันตมาติกาในวงเล็บสี่สิบสองทุกกมาติกา พานธรรมบัณฑิตธรรม นามรูป สัสสตทิฏฐิอุเฉททิฏฐิ ขันติโสรัจจะ สติสัมปชัญญะ สมถะวิปัสสนาเป็นต้น อีกสี่ตอนที่เหลือของธรรมสังคณีก็คือคำอธิบายของมาติกาที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง โดยเฉพาะสองตอนแรกเป็นคำอธิบายของมาติกาแรกเพียงมาติกาเดียวเท่านั้น มาติกาแรกคือกุศลอกุศลอัพยากตะ ตอนทั้งสี่นั้นเรียกเป็นกันกันดังนี้ หนึ่ง จิตตุปาทกัน ตอนว่าด้วยจิตและเจตสิก อธิบายโดยยกมาติกาแรก คือกุศลอกุศลอัพยากตะ จับขึ้นตั้งเป็นแม่บทและตรวจนับเจตสิกต่างๆที่เป็นกุศลอกุศลอัพยากตะ ซึ่งเกิดขึ้นกับจิตประเภทต่างๆในแต่ละกรณีกรณีไปตามลำดับ สอง รูปกัน ตอนว่าด้วยรูป ตรวจนับรูปประเภทต่างๆซึ่งล้วนเป็นอัพยากตธรรมอยู่ในมาติกาแรกทั้งสิ้น ตรวจนับทีละประเภทประเภทไปตามลำดับ ว่าประเภทนั้นมีรูปอะไรบ้าง ประเภทนี้มีรูปอะไรบ้างตามลำดับจนหมด ท้ายสุดกล่าวถึงนิพพานหน่อยหนึ่ง ในฐานะที่เป็นอัพยากตธรรมอย่างหนึ่งด้วย สาม นิเขปกัน อธิบายมาติกาทั้งหมดทั้งหนึ่งร้อยหกสิบสี่มาติกาแต่อธิบายสั้นๆอย่างที่เรียกว่าให้คำจำกัดความไปตามลำดับจนครบทุกมาติกา สี่ อัตถุธารกัน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัตถกถากัน อธิบายหรือให้คำจำกัดความแก่อภิธรรมมาติกาหนึ่งร้อยยี่สิบสองข้อใหญ่อีกครั้งหนึ่งแต่ไม่อธิบายสุตตันตมาติกา วิธีการอธิบายหรือให้คำจำกัดความในอัตถุธารกันเป็นอีกแนวหนึ่งต่างจากนิเขปกัน ตัวอย่างเช่น อธิบายมาติกาว่าด้วยสังคตธรรมและอสังคตธรรม นิเขปกันว่าธรรมะเหล่าใดเป็นสังคตะ ธรรมะเหล่าใดมีปัจจัย ธรรมะเหล่านั้นแลเป็นสังคตะ ธรรมะเหล่าไหนเป็นอสังคตะ ธรรมะเหล่าใดไม่มีปัจจัย ธรรมะเหล่านั้นแลเป็นอสังคตะ อถุธารกันว่า ธรรมะเหล่าไหนเป็นสังคตะ กุศลในภูมิสี่อกุศลวิบากในภูมิสี่กิริยาอัพยากฤตในภูมิสามและรูปนั้นทั้งหมด ธรรมะเหล่านั้นเป็นสังคตะ ธรรมะเหล่าไหนเป็นอสังคตะ นิพพานธรรมะเหล่านั้นเป็นอสังคตะ คัมภีร์สังคณีทั้งหมดนี้รวมอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มเดียวกันคือเล่มที่สามสิบสี่